หลายๆครั้งก็จะเป็นแบบนี้ นะครับอ่ะเปิดคลิปแกมาอีกมีคลิปอะไรของแกอีกอีกสักคลิปหนึ่ง จะได้อธิบายทีเดียว
มึงมีศักดิ์ศรีแล้วกูไม่มีศักดิ์ศรีเหรอมึงด่ากูไอ้ป้ามหาภัยสั่งให้คนลูกเพจมึงมาตบกูสั่งให้ลูกเพจมึงบอกมาซื้อของกูแล้วไปแจ้งตำรวจไปจับกูแหมบอกแล้วเมื่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วที่มึงด่าเขาไอ้ป้ามหาภัยด่าเขาเป็นโจรด่าเขาว่าพูดอะไรไม่ได้เป็นความจริงมีอะไรที่กูพูดแล้วไม่เป็นความจริงกูเนี่ยพูดแทนประชาชนทั้งประเทศไม่เคยพูดอะไรที่มันโกหกไม่เคยพูดอะไรที่ใส่ร้ายใครมึงรู้หรือเปล่ามันมีสื่อที่มึงไปฟ้องเขานั่นแหละกูไม่ได้เอ่ยชื่อเพราะกูก็ไม่อยากให้เขาเสียหายมึงคิดว่ามึงฟ้องเขาเขาฟ้องมึงกลับไม่เป็น กูเป็นทนายความกูเป็นทนายความมาสิบกว่าปีแล้วแต่กูไม่ชอบค้าความกูไม่ไปข่มขู่ใครมึงไปใช้สมองคิดเออเออเออเดี๋ยวจะฟ้องเดี๋ยวจะฟ้องมึงนึกว่าเขาฟ้องมึงกลับไม่เป็นเหรอมึงมีศักดิ์ศรีแล้วกูไม่มีศักดิ์ศรีเหรอมึงด่ากูไอ้ป้ามหาภัยสั่งให้คนลูกเพจมึงมาตบกูสั่งให้ลูกเพจมึงบอกมาซื้อของกูแล้วไปแจ้งตำรวจมาจับกูไลฟ์สดด่ากูว่าไปคบคนเป็นคบโจรอย่างกูทำไมทำไมไม่คบบัณฑิตอย่างมึงมึงว่ากูน่ะมึงคิดไหมว่ามึงนึกว่ากูไม่เจ็บเหรอแต่กูอดทนตั้งแต่แม่ปุ้ยได้กูไปเป็นกรรมการเขาจ้างกูเท่านั้นแหละมึงก็กูเอาคลิปที่เอาอาหารด่ากูเลยว่าเนรคุณนกสองหัวอาหารที่เอามาก็ไม่ใช่ของมึงของป้าติ๋วรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดที่ทำน้ำพริกส่งให้มึงทุกวันนี้ป้าติ๋วโทรมาขอบคุณกูแค่กูไปรีวิวไลฟ์สดให้เขาเขาไม่มีเงินจ้างกูให้น้ำพริกกูมาร้อยกระปุกหารค่าจ้างพอกูไปเนี่ยกูจ้างช่างแต่งหน้าทำผมห้าพันจ้างตากล้องสองพันเจ็ดพันเติมน้ำมันรถอีกพันแปดพันไปไลฟ์สดที่บ้านเขาแล้วกูไม่ได้เสียเขาโทรมาหากูสิบรอบร้องห่มร้องไห้กูไปช่วยเขา กูไปช่วยเขาทำไมมึงไม่คิดคิดขอบคุณกูไปให้สัมภาษณ์นักข่าวทีไรแล้วก็พูดอยู่เรื่อยเลยว่ากูเนี่ยไปทำน้ำพริกแข่งกับมึงกูไม่ได้ทำมึงเป็นอะไรมึงจะแบบทำคนเดียวคนอื่นทำไม่ได้เลยถ้าคนไหนทำ
อันนี้ประมาณ หลังจากกลางตุลาไม่นานนี้เองครับไม่นานนี้ เอ่อประเด็น คือชินแล้วกับการถูกด่าแต่ประเด็นที่สำคัญคือผมจะสั่งให้คนไปตบ ใครช่วยหาคลิปที่ผมสั่งให้คนไปตบหน่อยคนอย่างณวัฒน์เนี่ยนะ จะบอกว่าต่อให้หน้าตบหรือใครก็แล้วแต่ผมก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าทำแค่รู้สึกได้คนเรา คนอย่างผมไม่เคยพลาด ไม่เคยผมเคยพูดเพราะฉะนั้นการที่พูดแบบนี้ต้องหาหลักฐานให้ผมด้วย สิ่งที่ผมพูดที่ใกล้เคียงที่สุดผมเคยพูดว่าสำหรับผมไม่เป็นไรผมจะใช้ความอดทนผมไม่ทำอะไรหรอก แต่ว่าอย่าไปพูดแบบนี้อะไรกับใครเยอะเลยขอร้องเพราะตอนนั้นเห็นพูดเรื่องเวียศุกลวัฒน์พูดเรื่องเบลล่าพูดคนนู้นคนนี้ผมเลยบอกเดี๋ยวไปเจอนักเลงจริงๆเข้าอ่ะที่เขายกให้ไม่ได้อ่ะ เออมันจะอาจจะโดนเอาแต่ผมอะไม่เป็นไรผมยกให้ผมยังพูดอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือโจรผมไม่เคยพูดแกจะเป็นโจรได้ไงลักษณะแกก็ไม่เหมือนโจร โจรมันต้องผอมๆเพียวๆแล้วก็วิ่งเร็วๆผมไม่เคยว่าโจร ผมมีสุภาษิตอยู่คำหนึ่งที่ผมเคยพูดสุภาษิตแต่แกอาจจะคิดเองคือคบคนพาลพาลพาไปหาผิดพบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลผมพูดคำนี้ผิดอะไรเป็นคำสุภาษิตโบราณที่เรียนมาอยู่ในตำราเรียนของกระทรวงศึกษาธิการ ผมไม่ได้พูดอะไรเลย มันเป็นตรรกะปกติ เป็นข้อคิดสะกิดใจเป็นเรื่องปกติคำว่าโจรไม่มีเพราะฉะนั้นเป็นการเติมคำประชาสัมพันธ์ออกสื่อเพื่อทำให้ผม ดูกลายเป็นคนที่ไปทำแบบนี้กับเขา แล้วเมื่อสักครู่บอกว่าขายน้ำพริกเป็นสิบล้านบ้างบางทีก็เป็นร้อยล้านผมรู้เอากี่ล้านนะ แล้วบอกว่าป้าติ๋วเนี่ยต้องอธิบายนิดนึงว่าน้ำพริกปลาสลิดนางงามเนี่ย เราจดลิขสิทธิ์เป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว โรงงานเนี่ยเราทำอยู่แถวรามอินทรา เจ้าของโรงงานชื่อป้าติ๋วใช่ แล้วเขาบอกว่าป้าติ๋วโทรมาหาบ่อยมากเป็นสิบครั้งร้องห่มร้องไห้ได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 ้เปิดคลิปสุดท้าย ขอร้องให้เขาไปช่วย
วันที่มาไลฟ์สดไม่มีการคุยอะไรเลยมันมาโจมตีเราแบบบุกเข้ามาเลยแบบว่าถึงจะต้องไปแล้วนะต้องเอาเงินหมื่นห้าบอกเอ๊ะไม่ให้หมื่นห้ามันทำไมยอมเอาน้ำพริกอะ
นี่คือเสียงป้าติ๋วนะครับ
มันวางแผนไม่หมดแล้วเราก็ไม่รู้เดี๋ยวมันจะไลฟ์สดเราอยากขายของดีไปทำโต๊ะหน่อยที่ทำโต๊ะหน่อยที่
หมายถึง
น้ำพริกลังระวังสวยๆจะได้เราจะได้ขายดีๆนึกก็จะมาโพสต์ขายน้ำพริกแค่เราแต่เรื่องนี้พูดตั้งแต่สมัยไปทำกับข้าวแล้วนะ
เออ แล้วทีนี้เขามาเรียกเงินอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกเงินหมื่นห้าค่าไลฟ์สดที่บอกว่าติ๋วไม่มีเงินสดก็ติดเป็นหนี้เขาเดี๋ยวเราเบี้ยวันละสองหมื่นเพื่อเราจะไม่ให้เราเสียตังค์เขาน่ะมันก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมาไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำพริกไปกินเดี๋ยวจะไปแจกคนนั้นคนนี้มันก็บอกสูตรของมันเองมาทำเองใหม่ๆสดๆเลยอร่อยคุณณวัฒน์พูดน่าเกลียดมาก
อืม อืม เป็นเครื่องมือให้เขาอะมาทำร้ายเรากันเอง
ใช่ คุณเบิร์ตจะรู้เลยบอกเดี๋ยวมันบอกว่าติ๋วมันต้องเครียดเป็นเกมของมันทั้งหมดเลยมันไปที่ไหนมันต้องได้เงินสามสี่แสนมันบอกอ่ะแต่ก็เรามันเอาหมื่นห้ามันก็มันจะมาเอาเราเป็นเครื่องมือด่าณวัฒน์อ่ะเรื่องนี้เล่ากันมาตั้งแต่สมัยทำกับข้าวกินอ่ะ
ที่พูดถึงในลักในลักษณะของที่ว่าทำกับข้าวเนี่ยเขาพูดว่าเนี่ยป้า
อืม
อันนี้เป็นเสียงผู้ช่วยป้าติ๋วนะครับชื่อป้านี
ติ๋วทำอาหารอร่อยเดี๋ยวทำให้นางงามมิสแกรนด์กินเลย
อีกคนหนึ่ง
ขาดทุนทุกวันสามหมื่นสี่หมื่น
เออขาดทุน
คนหนึ่งได้นะ
คุณลีน่าจังเป็นคนพูดเองวันนี้ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยลีน่าจังเอามาจากตรงไหน
อืม
ตอนนี้ทางนั้นหนูไม่ดีคนเดียวนะว่าอีน่าจังเขาว่าหนูแย่อะไรตอนนี้ด่าหนูแล้ว ไอ้ณวัฒน์ให้มึงไปตายมึงก็ต้องไปถ้าหนูรู้ว่าพี่เอามาด่าณวัฒน์หนูไม่ให้หรอกถ้าใครจะซื้อมาสั่งได้แล้วน้ำพริกนางงามไลฟ์ไปขายได้กี่กระปุกไม่กี่กระปุกหรอก
อืม อืม
อันนี้นายจังมานี่คนไม่ซื้อกระปุกเลย
อืม
มีแต่คนโทรมาถามว่าเป็นยังไง
เออ
เราไม่รู้หวังให้หนูกับณวัฒน์แตกหักกันเขาจะได้มาขายน้ำพริกเขาพูดมาคำหนึ่งว่ากูรวยแล้วเว้ย
อืม อืม
กูจะขายน้ำพริกก๋วยเตี๋ยวนี่แหละคำเนี้ย
อืม
แผนมันเลย ไม่มีตังค์ให้
หมื่นห้าเขามาขอที่ไหนขอที่หน้าร้านหรือขอตั้งแต่โทร
ขอ โทรมาบอกว่าจะมาแล้วนะขอขอไลฟ์สดหมื่นห้า
อ่า
จะมาไลฟ์สดให้แล้วแล้วเดี๋ยวแม่จะไปเยี่ยมลูกแล้ว
อ่า
แล้วมันไปเอาไปไม่ใช่สองไม่ใช่หมื่นห้าแล้วหมดไปสองหมื่น
อ่า อ่าหมายถึงมูลค่าที่เขาเอาไป
มูลค่าที่เขาเอาไปอ่ะเพื่อนของพี่ก็มีสังคมนะแต่เขาเก่งนะจังทุกคน
อืม อืม
คำพูดของนายจังของของณวัฒน์อ่ะณวัฒน์เหนือกว่าลีน่าจังมันแบบ หมามาเกิดอ่ะมันเห่าทุกคนกัดทุกคน
อืมป้าคิดว่ายังไงป้าคิดว่าเขามาหลอกเรา แล้วมา
ก็ถือว่าคิดว่าหลอกก็ถือว่าเป็นเหยื่อ
มา เออ
ที่จะเอาไป ทำลายณวัฒน์ก็ถือเป็นเป็น
อืม
กระแสที่ว่ามันจะต้องเข้ามาหาเราได้เพราะว่าจะมาทำลายณวัฒน์เราไม่รู้
อืม อืม
เรารู้เท่าไม่ถึงการเราเรารู้แล้วเราเสียใจไม่เสียใจมากมามันก็เชิญชวนดีนะ
เออก็มี
พอสรุปสุดท้ายมันพูดเรื่องไม่ให้พูดคิดเลยต้องลบบอกถ้าไม่ลบบอกเผยแพร่ไม่ได้ไปอยู่ไม่จะเผยแพร่นะมันก็เสร็จแล้วถ้าแก้ข่าวตรงนั้นน่ะถ้าหนูรู้ว่ามันทะเลาะกันณวัฒน์อ่ะไม่รู้มารู้ว่าที่นกบอกเนี่ยถึงจะรู้ปกติบอกเขาปีนเกลียวเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรกันถามว่าเรื่องอะไรเรื่องนางงามมีตุ๋ยตุ๋ยอะไรแหละ
ไม่ ไอ้ไอ้ตอนที่ตอนที่ว่าเขาปีนเกลียวคือป้าติ๋วพูดว่า
อืม
คิดว่าไอ้เรื่องนี้คือว่า เขาไปตอนนั้นที่เขาไปพูดเรื่องโฆษณาที่ให้ให้กับคุณณวัฒน์แล้วเขาจะไปเก็บค่าสปอนเซอร์ของคุณณวัฒน์ที่ป้าติ๋วพูดให้ฟังอะเนาะทีนี้ป้านีก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยคุณณวัฒน์กับกับลีน่าจังว่าให้มาเก็บกับกับป้าติ๋วเนี่ยสปอนเซอร์อะ
อืม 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 อืม
ลีน่าจังคงไม่พอใจคุณณวัฒน์ที่ว่าให้มาเก็บค่าสปอนเซอร์ป้านีคิดแค่นั้น
อืม
ยังไม่ได้ว่าเขามีประเด็นเกี่ยวกับว่า ลีน่าจังนี่ไปอยู่ที่นางงามยูนิเวิร์สใช่ไหมไปเป็น
ซึ่ง เป็น
อืม
กรรมการ
กรรมการ
อืม
เออแล้วเขาก็มาคุณณวัฒน์ก็เป็นมิสแกรนด์
อืม
ไอ้ปัญหาอันนี้หรือเปล่าที่ว่าเขาน้อยใจคุณณวัฒน์หรือเปล่าว่าไม่ให้ไปเป็นกรรมการไปเป็นร่วมอยู่ในมิสแกรนด์
ซึ่งอยู่ดีเขามาด่าคุณณวัฒน์ได้ไงงงมาก
เออป้าเลยป้านีก็ยังว่าอ้าวเขาเป็นแม่ลูกกันนะคุณ
อืม
ป้านียังพูดป้าติ๋วป้าติ๋วเขาเป็นแม่ลูกกันนะ
อืม
เออแล้วเขาจะมาเขาเขาจะเขาจะมาโกรธกันเหรอแล้วเขาโกรธกันนี่ มันเพราะว่าเรื่องว่าให้มาขอไอ้ค่าค่าเหมือนกับว่าค่าตัวเขาอะ
อืม
นี่พี่ตุ่มมันนางหมอตรวจซิ
ค่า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 ตัวอะไรไม่เข้าใจ
ไม่หมายถึงว่าเขาที่เขาขายน้ำพริกแล้วเขาไปเก็บกับคุณณวัฒน์ค่าอะไรนะ
อ่า
ไลฟ์สด
เออค่าอะไร
เขาบอกค่าไลฟ์มึงไม่ได้สักบาทค่ารีวิวแล้วเนี่ยขายรวยเป็นร้อยล้านพันล้าน
เออ เออ
อ่า
ไม่ได้ค่ารีวิวเลยดูในคลิปนะ
อ่า
เขาโกรธตรงนี้หรือเปล่า
อ่าเราก็คิดว่าเขาโกรธตรงนี้หรือเปล่า
ถามว่าเรารวยกับเขาแบบนี้
อ่าเราส่งไปให้เขากินเราไม่ได้ให้เขารีวิว
เขาไม่ได้เขารีวิวเขารีวิวเขาเอง
เออ
อันนี้คือฟังความสองฝ่ายแล้วฝากทุกคนไปคิดนะครับ ระหว่างที่เมื่อสักครู่คุณลีน่าจังบอกว่าป้าติ๋วโทรไปหา แต่ว่า ป้าติ๋วบอกว่าเขาโทรมาหาแล้วก็จู่โจมมาถึงที่ร้านโดยที่ธรรมดาป้าติ๋วเนี่ยออกรายการครัวคุณต๋อยบ่อยแกจะเป็นคนที่แต่งตัวเยอะๆแล้วก็มีผมที่สวยงามตีฟาร่าใหญ่ๆเขาบอกวันนั้นเนี่ยเขายังทำผมอะไรไม่เสร็จเลยเขาก็เลยจำจำใจให้ยอมเข้ามา แล้วพอเสร็จแล้วก็อยากได้เงิน ก็ลดตามที่บอกอะลดเหลือ จากสามสี่แสนลดเหลือหมื่นห้าป้าติ๋วก็ไม่ได้ให้ไปบอกว่ามีหนี้ทุกวัน ก็เลยขอเป็นน้ำพริก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกระป๋องน้ำพริกปลาสลิดนางงาม ก็ไปโผล่ที่แกนะฮะเปลี่ยนแค่รูปสลากนางงามเป็นหน้าแก เป็นน้ำพริกปลาสลิด ชื่อเขา แล้วมีอยู่วันหนึ่งหงายก้นกระปุกขึ้นมาเราแคปอยู่ เป็นวันเดือนปีหมดอายุของเรา เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็เห็นเล่นกันอยู่สนุกอยู่หลายไลฟ์อยู่นะ บอกว่าอร่อยที่สุดในโลกใดๆอะไรใดๆผมไม่รู้ แต่ถามว่า ละเมิดสิทธิ์ผมไม่รู้กี่ครั้งกี่หน ทำลายผมผมอยู่เฉยๆผม ผมไม่รู้จะไปยุ่งกับเขาทำไม ทั้งคุณและโทษมันไม่ได้มีอะไรกับผมเลย ผมไม่ได้ว่าง คือผมบอกผ่านทุกคนที่รู้จักเขา ไม่ว่าเต๋าทีวีภูไม่ว่าใครไม่ว่า เออ บ้าจาง ทุกคนผมพยายามจะบอกเขาไปว่าถ้าสนิทกันบอก คุณแม่เถอะเถอะ อย่ายุ่งกับพี่เลยแล้วที่ผ่านมาพี่จะไม่ได้สนใจอะไรหยุดเถอะ จนในที่สุดเนี่ยเราทนไม่ไหวเมื่อสองวันเอาจดหมายให้ดูฉบับไหนก็ได้สองฉบับเลยขึ้นเลยครับ ขึ้นค้างไว้เลย เราออกจดหมายเตือนไป <coughs> ทางสำนักงานกฎหมายของเรานะฮะอันนี้ ก็อ่านเอาเองแล้วกันนะครับฉบับนี้ นะฮะมีมีสองฉบับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าฉบับนี้เป็นอะไรดูหน้าต่อไป อันนี้เป็นของผมส่วนตัวถอยหน้ามาอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับเผื่อว่าใครอยากจะแคป อ่าโอเคอันนี้เป็นการร้องขอส่วนตัว ลงชื่อณวัฒน์ อย่างถูกต้อง เมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนคือ เราพยายามทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อให้ยุติซึ่งกันและกัน